สำหรับเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม นะครับผม ก็ เป็นวันจันทร์นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็มาให้ ทุกคนได้ รับชม สำหรับสัตว์เลี้ยงบ้านของผมนะครับผม ก็เป็นกระรอกตกจากรังทุกคนจำได้ไหมครับว่า ตอนที่ตกจากรังมาเมื่อ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นตัวเล็กมากนะครับผม บอกได้เลยว่ากระรอกที่ตกจากรังมาแล้วก็กระโดดโลดวิ่งได้นั่นน่ะ กระรอกตัวนั้นน่าจะประมาณอายุสองเดือนได้นะครับ พอพอมารวม กับตอนนี้ นะครับผม ก็จะได้อายุ ประมาณอ่า สิบเดือนนะครับผม ประมาณนี้แหละ สิบเดือน ถ้าไปเข้าสู่เดือนเมษายนก็จะได้ สิบเอ็ด เดือนนะครับผม สำหรับกระรอกน้องกระรอกตัวนี้ก็เริ่มเข้าสู่วัย วัยที่ เริ่มเริ่มเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมเริ่มเป็นหนุ่มเจริญเติบโตแล้วนะครับทุกคน ถือว่ากำลังกำลังซุกซนนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจะเลี้ยงกระรอกตัวผู้เนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกเพราะว่า เขาเป็นกระรอกที่ดื้อเขาก็จะกระโดดโลดเต้น ไปมาอย่างนี้ตลอดนะครับ อ่า ถามว่ากัดไหมคือกัดแน่นอนครับผม กระรอกเนี่ยกัดแน่นอนไม่เพราะว่าเขาจะมีสัญชาตญาณเป็นสัตว์ป่านะครับผม สำหรับคนที่เลี้ยงเนี่ยทำใจไว้ได้เลย ยังไงก็ต้องกัดครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เล่นกับเขามาตั้งแต่เล็กนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เล่นกับเขาตั้งแต่เล็กเพราะว่าเพราะว่ากลัวนะครับก็คือว่า เลี้ยงใส่กรงไว้ตั้งแต่เล็กเลยแล้วก็ เลี้ยงใส่กรงสองกรงไว้แล้วก็เอา นมถั่วเหลืองเนี่ยป้อนเขามาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับผม ก็คือไม่ได้เล่นกับเขามาตั้งแต่เล็กนะครับตอนนี้เขาก็เลยอ่าไม่ได้คุ้นเคยนะครับผม อ่าสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วกดซับตะไคร้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้กับผมจะได้มีกำลังใจมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมเจ้าตัวที่ชอบทำหางม้วนคือตัวเป็นพี่เขานะครับคือเจ้าบุญรอดนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีสีคล้ายๆคลึงกัน อ่า สีเทาออกเทาเหมือนกันนะครับผมก็ บางทีก็งงเหมือนกันว่าตัวไหนคืออ่าบุญรอด ตัวไหนคือบุญหลายนะครับ ตัวนี้ก็ก็ก็งงเหมือนกันนะครับ การเลี้ยงกระรอกก็เพลิดเพลินดีนะครับผมหลังจากที่ไปทำงานกับแม่มาก็มาดูกระรอกก็ชื่นใจก็มีความสุขนะครับผม